เป็นมนุษย์สุจดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศลผลบุญหนุนชีวัน ถือคุณธรรมกรรมดีสีมงคล ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตนหนีนรกจนนรกตามไม่ทัน ท่านผู้ฟังครับ และเรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านก็ได้เคยอธิบายเอาไว้ในลักษณะของการทำความเข้าใจ ที่เป็นไปในลักษณะของแบบแผนที่พึงจะปฏิบัติ โดยหลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาบอกวิธีการโดยแยกเป็นสามประการ ให้เราพึงทำความเข้าใจและปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ครับ ประการที่หนึ่งก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจและก็จะต้องยอมรับให้ได้ว่าอย่างไรเสียเราก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ประการที่สองเราจะต้องยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าเป็นสรณะว่าเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริง ประการที่สามเมื่อเราเป็นฆราวาสก็จะต้องมีศีลห้าที่ทรงอารมณ์ได้อย่างเป็นปกติ และหากเมื่อเราสามารถทำทั้งสามประการนี้ให้เป็นอารมณ์ในขณะที่ปฏิบัติ ก็เมื่ออารมณ์ได้ทรงตัวแล้ว และด้วยอารมณ์ที่ได้ปักหลักอย่างมั่นคงอยู่กับใจจริงๆ ก็จะเหลือเพียงสองที่ท่านเรียกว่าองค์ ซึ่งก็คือหนึ่งการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างมั่นคงจริง สอง ก็คือมีศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง และเพียงเท่านี้ไม่ว่าจะเป็นนรกก็ดี เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราก็จะสามารถผ่านไปได้ ไม่ต้องไปอยู่หรือเกิดในเขตนี้อีกต่อไป แล้วถ้าหากจะถามว่าบาปกรรมที่เราได้เคยทำเอาไว้แล้วนั้นไปอยู่ที่ไหน ตรงนี้ก็จะต้องขอตอบว่าก็ยังคงอยู่ครบเหมือนเดิม แต่ก็ไม่อาจที่จะมีกำลังมากพอที่จะฉุดกระชากลากลงไม่ถึง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะด้วยกำลังบุญเพียงเท่านี้ก็ย่อมมีอำนาจที่สูงกว่าบาปอกุศลกรรมทั้งหลาย ในส่วนของบาปกรรมที่เราโอกาสจะให้ผลในลำดับต่อไป ก็จึงได้หมดโอกาสลงโทษต่อไปในภพต่อมาครับ และนี่ก็เป็นแนวทางและวิธีการในการปฏิบัติ ที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีท่านก็ได้เคยเมตตาแนะนำเอาไว้ และอย่างไรก็ดีผมก็ต้องขอกล่าวกับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมาเสริมกันอีกสักหัวข้อหนึ่ง ซึ่งก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลกัน และก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็ขอเสนอในหัวข้อเรื่อง หากว่าเรากลัวตกนรกควรที่จะทำอย่างไรดี ในส่วนที่เรียกว่าเวรกรรมทั้งส่วนที่ดีหรือชั่วนั้น มีกรรมแบบใดที่จะไม่มีโอกาสให้ผลอีก ท่านผู้ฟังครับ และถ้าท่านเป็นคนคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องของนรก แต่ก็อาจจะได้เคยเผลอพลาดทำกรรมหนักไปแล้ว และเมื่อพอได้ยินใครที่พูดถึงเรื่องของนรกทีไร ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ก็คงอาจจะมีบ้างที่มีความรู้สึกหนาวๆร้อนๆ หรือก็อาจจะเย็นว่าไปทั้งสันหลัง เหมือนกับว่ามีชนักปักอยู่ทุกที และนั่นแหละครับที่เชื่อว่าก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายท่านนั้น ไม่อยากที่จะเชื่อไม่อยากที่จะฟังเรื่องของนรกสวรรค์เอาเลย ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าก็ด้วยการที่เราท่านทั้งหลายนี้ โดยมากนั้นก็เป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดา ก็ถ้าไม่มีอภิญญาไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย ไม่เคยได้เห็นนรกด้วยจิต ก็ขอให้เราได้ปลอบใจตนเองก่อนครับว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ความกลัวหรือเป็นความคิดมากของตนก็เท่านั้น ก็ขอให้ได้ลองพิจารณาดูให้ดีครับว่าถ้าเราจะกลัวตกนรกวิธีการที่ดีที่สุดนั้น นั่นก็คือการที่เราเตรียมใจที่จะลงนรกครับ และที่ได้กล่าวเช่นนั้นก็เพราะว่าคนที่เตรียมพร้อมจะลงนรก ก็มักที่จะเป็นบุคคลที่ไม่ต้องลงนรกกัน แต่ทว่าในส่วนของคนที่มั่นใจนักหนาว่าฉันจะต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่ ก็อย่าได้เพิ่งประมาทอย่าได้เพิ่งชะล่าใจไปครับ นั่นแหละครับที่มักจะพลาดลงนรกมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว และถ้าจะถามว่านั่นเพราะอะไรกัน ก็ขอให้ได้ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ว่านั่นก็เป็นเพราะ ก็เมื่อเราได้ทะนงตนว่าฉันก็ได้ทำบุญเอาไว้มากจะต้องได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอน และเมื่อได้คิดเช่นนั้นก็มักที่จะประมาท เมื่อเป็นผู้ที่ตั้งตนอยู่ในความประมาทแล้วก็เลิกสำรวจตนเอง และเมื่อไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้สำรวจตนเองเมื่อไม่มีสติก็ไม่อาจจะยับยั้งชั่งใจในการคิด ในการกระทำต่างๆก็จึงทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน สามารถที่จะพลาดพลั้งในการพูดทิ่มแทงใจคนอื่นหรือกระทั่งในการลงมือทำร้ายใครต่อใคร ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่ถ้าเราได้ลองพิจารณาในทางกลับกันนั้น หากว่าเราก็สามารถที่จะระลึกได้ว่า ฉันก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นบาปกรรมเอาไว้อยู่ไม่น้อย ฉันก็จึงมีสิทธิ์ที่จะลงนรกได้ถ้าได้ขาดใจตายเดี๋ยวนี้ และบุคคลที่ได้คิดเช่นนี้แหละครับที่เขามักจะพึงระวังพึงสังวรไม่ว่าจะคิดจะพูดหรือจะทำอะไรที่ร้ายกาจ ก็มักที่จะมีความยั้งยั้ง และสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะเป็นผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับคนที่รู้ว่าถ่านไฟมันร้อน เมื่อใดที่เขานึกสนุกอยากที่จะสัมผัสเขาก็ย่อมจะยั้งมือก็จะไม่จับอย่างเต็มกำก็เช่นเดียวกันครับ ก็จึงขอสรุปความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าก็คือความประมาทนั้นก็มักจะอยู่กับคนที่เชื่อมั่นเกินกว่าเหตุ ในลักษณะที่เชื่อมั่นเกินไปว่าข้าจะต้องได้เป็นเทวดามีที่หมายเป็นสวรรค์เท่านั้น และในส่วนของผู้ที่มีความสังวรพึงระวัง ก็มักที่จะอยู่กับคนที่รู้ตัวว่าได้ก่อบาปกรรมเอาไว้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเขาก็จะไม่มองข้าม ก็จึงทำให้เขาเป็นผู้ที่ไม่ประมาทอยากที่จะกลับตัวกลับใจหนีจากนรก และเพื่อที่จะสำรวจว่าตัวของเรานี้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะลงนรกหรือจะไม่ต้องตกนรกหรือเปล่า ก็มีวิธีการอยู่ง่ายๆครับ ก็คือเราจะต้องถามตัวของเราเองว่า ในเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเรานี้ เราเป็นคนที่สบายใจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจสภาพทางใจนั่นแหละครับที่กำลังฟ้องอยู่ มันกำลังฟ้องอย่างโจ่งแจ้งว่าสภาพที่เหมาะสมกับใจเรานั้นควรจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะหลังจากที่เราไร้กายหยาบนี้ให้อยู่อาศัยต่อไป ความสบายใจคืออะไร ก็คือลักษณะที่เป็นสภาวะทางใจก็คือความเย็นความโล่งก็คือความเบา ในส่วนของความไม่สบายใจคืออะไร ก็คือร้อนคือทึบคือหนักที่เป็นสภาวะภายในจิตใจของเรา อุปมาโลกใบนี้ก็เหมือนกับป่าที่กำลังเกิดไฟไหม้และไฟนั้นก็กำลังลามไล่สัตว์ทั้งหลาย ก็เมื่อเราไม่ฝึกจะหนีไฟไฟนั้นก็ย่อมจะถึงตัว และเราก็อาจที่จะโดนไฟคลอกจนมอดไหม้ได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็ถึงแม้ว่าเราก็อาจจะเห็นตนเองเป็นคนดีเป็นผู้ที่ทำบุญไว้มากและก็ไม่คิดจะเบียดเบียนใครก่อน แต่ถ้าเรายังคงมีความประมาทไม่ฝึกที่จะหนีไฟแล้ว ไฟโกรธก็จะเป็นบทลงโทษขั้นต้น ไฟแค้นก็จะเป็นบทลงโทษขั้นกลาง ไฟนรกก็จะเป็นบทลงโทษขั้นสุดท้ายครับ และสิ่งที่จะแผดเผาเรานั้นก็ไม่ใช่อะไรอื่น ก็คือจิตวิญญาณของเรานี่เองครับ ก็เมื่อใดที่จิตวิญญาณของเรานั้นได้ถูกไฟโทสะเผาผลาญอยู่ คำว่าไม่สบายใจก็นับว่าน้อยไป และหนักกว่านั้นถ้าจะเลือกยืนอยู่ข้างคนเลวก็อาจจะก่อบาปทั้งที่รู้และระราน ไปจนถึงการมุ่งประทุษร้ายหมายขวัญใครต่อใคร จนจิตใจมันได้ด้านชาปราศจากความละอาย ซึ่งก็เปรียบได้กับนักสะสมของเหม็น ก็เพราะว่าความชั่วมันก็เปรียบเสมือนของเหม็นครับ และกลิ่นเหม็นแห่งบาปนั้น มันก็น่าขยะแขยงมากกว่ากลิ่นเหม็นที่เกิดจากรักแร้ ที่ได้สะสมแบคทีเรียเอาไว้มากกว่าเป็นไหนๆและก็เนื่องจากกลิ่นเหม็นแห่งบาปก็จะเป็นชนวนให้เกิดความไม่ยอมรับตนเองรังเกียจตนเอง ตลอดไปจนถึงการเกลียดกลัวตนเองได้แทบจะตลอดเวลา ไม่ว่าจะล้างด้วยสบู่ไหนๆก็ไม่ออก และเมื่อเราได้ทราบว่าประตูนรกบานใหญ่ๆนี้มันก็มีอยู่ด้วยกันสองบาน บานหนึ่งก็คือประตูแห่งความร้อนใจที่ไม่อาจจะให้อภัยใครต่อใครได้ กับอีกบานหนึ่งที่คือประตูแห่งความเหม็น ที่จะต้องเป็นนักทำร้ายชาวโลก เพียงเท่านี้ก็เท่ากับว่าเราได้เห็นทางหนีนรกได้ไกลๆแล้วครับ และหลังจากเราที่ใจเย็นสามารถจะให้อภัยได้ และทำให้เกิดความโล่งใจไม่ต้องทำร้ายใคร นานเข้าเราก็จะสบายใจไม่นึกกลัวนรก และถึงแม้ว่าบาปเก่าของเรานั้นมันก็อาจจะยังคงหลอกหลอนอยู่ก็จะทำให้ทรมานใจได้เพียงเล็กน้อย ซึ่งก็เปรียบเสมือนความรู้สึก เหมือนกับว่าเราได้เตรียมพร้อม พร้อมจะลงไปใช้กรรมในนรกเพียงครู่เดียว เพื่อที่จะไปใช้กรรมในนรกในขุมตื้นๆเดี๋ยวก็ได้ขึ้นมา ก็เป็นเพราะเราได้สะสมความเย็นความโล่งใจไว้มากกว่า และเมื่อได้ความสบายใจเป็นเกณฑ์วัดความห่างของนรกเราก็จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงจิต ว่าการที่เราได้บำเพ็ญตบะให้มากตั้งมั่นในทานตั้งมั่นในศีล และตั้งมั่นในศรัทธาบนทางพระนิพพานนั่นเองครับ ว่าก็คือของจริงที่จะช่วยให้ไม่ต้องกลัวตกนรกอย่างถาวรครับ และก็เพราะความที่เราตั้งมั่นในกรรมอันสว่างขาวเหล่านั้นเอง ที่จะทำให้เกิดความสบายใจหายห่วงไปได้จนชั่วชีวิตครับ และในส่วนที่ว่าในส่วนที่เป็นวิบากกรรมที่เราจะต้องได้รับผล หรือกรรมที่เราได้เคยทำเอาไว้แล้ว ทั้งในส่วนที่เป็นกรรมดีและเป็นกรรมชั่วนั้นมีกรรมอย่างไรบ้างที่จะไม่มีโอกาสให้ผลอีก ในส่วนนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังเช่นนี้ครับ ว่ากรรมนี้ซึ่งที่เราเข้าใจว่าคือการกระทำก็คือเจตนาในการทำกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม หรือที่เรียกว่าการทำกรรมดีหรือกรรมชั่วที่ประกอบด้วยเจตนา ซึ่งในส่วนนี้นั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงถึงความละเอียดลึกซึ้งในเรื่องของกรรมว่า กรรมบางอย่างทำแล้วให้ผลก็มี กรรมบางอย่างทำแล้วจะให้ผลก็มี กรรมบางอย่างทำแล้วไม่ให้ผลเลยก็มี ซึ่งกรรมที่เราทำแล้วไม่มีโอกาสให้ผล ซึ่งก็เรียกกันว่าการอโหสิกรรม หรือเป็นกรรมที่เป็นโมฆะต่อกัน อโหสิกรรมนี้ก็จึงได้หมายถึงกรรมที่ได้มีผลแล้ว หรือกรรมที่เลิกให้ผล ซึ่งก็หมายถึงสิ่งที่เป็นกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมที่ได้มีแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ให้ผล ก็เพราะอาจจะล่วงเลยเวลาที่จะให้ผล หรือก็อาจจะถูกกรรมอื่นมาตัดรอน จนไม่สามารถให้ผลได้อีก ก็อย่างเช่นว่าเจตนาในจิตดวงที่หนึ่งที่จะต้องให้ผลในปัจจุบันชาตินี้ ก็เมื่อไม่มีโอกาสที่จะให้ผลในปัจจุบันก็จะเป็นอโหสิกรรม หรือโลกุตระกุศลกรรมได้ตัดรอนอกุศลกรรม ที่จะต้องให้ผลที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ก็ทำให้เป็นอโหสิกรรม หรือหากจะพูดให้เข้าใจ ก็คือเมื่อบุคคลใดที่ได้มีอรหันตมรรคจิตเกิดขึ้น เป็นโลกุตระกุศลที่จะตัดรอนกุศลกรรม หรืออกุศลกรรมที่ได้กระทำมาแล้วในอดีต ก็จึงทำให้เป็นอโหสิกรรม ไม่ให้ผลในภพชาติต่อไป ก็เพราะพระอรหันต์นั้นเมื่อปรินิพพานแล้วก็ไม่มีการเกิดอีก กรรมที่กระทำมาแล้วทั้งหมดในสังสารวัฏก็จึงเป็นอโหสิกรรมทั้งสิ้น ก็คือไม่มีโอกาสที่จะให้ผลอีกต่อไปแล้วครับ ฉะนั้นแล้วกรรมบางอย่างที่ทำถ้าได้ล่วงเลยเวลาที่จะให้ผล ก็อย่างเช่นจะให้ผลในชาตินี้ แต่ทว่าก็ถูกกรรมอื่นมาตัดรอนให้ผลก่อน กรรมนั้นก็ไม่มีโอกาสให้ผลอีกต่อไป ทั้งในฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลครับ แต่ทว่าที่มีความสำคัญนั้นไม่ว่าจะอย่างไร เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ากรรมไหนจะให้ผลหรือไม่ให้ผล สิ่งที่เราจะสามารถรู้ได้ก็แต่เพียงว่า ตราบใดที่เรายังมีการเกิดอยู่ ก็จะต้องได้รับทุกข์ และก็จะมีการได้รับผลของกรรมที่ดีหรือไม่ดีอย่างนี้เรื่อยไปครับ ก็จึงทำให้เราต้องรับกรรมต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะประมาทในการทำความดีและอบรมปัญญา ที่จะเป็นไปเพื่อการไม่ต้องมาเกิดอีก และก็ไม่ต้องมารับผลของกรรม อันเป็นการตัดกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่โดยวิธีการอื่นครับ ก็เพราะว่าการตัดเวรตัดกรรมที่แท้จริงจริงๆเลยนั้น ก็คือการที่เราจะต้องตัดจะต้องละจากกิเลสจนหมดสิ้น ซึ่งจะมีได้นั้นก็ด้วยการฟังพระธรรม การได้ศึกษาพระธรรม การได้ประพฤติ การได้ปฏิบัติตน ที่เป็นไปตามแนวทางแบบแผนของอริยมรรคครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง คนที่ปล่อยวางเป็นมักที่จะมีความคิดแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายต่อหลายท่านก็คงจะมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีว่า ทุกๆสรรพสิ่งนั้นเมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมตั้งอยู่และก็จะดับไป ซึ่งก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างที่สุดบนโลกกลมๆใบนี้ แต่ทว่าก็น่าแปลกที่ถึงจะรับรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อมีความตั้งอยู่แล้วก็ย่อมจะต้องดับไปในที่สุด แต่ทว่าในบางครั้งนั้นเราก็อาจจะมีบ้างที่หลงลืม และก็กลับไม่เคยเข้าใจในความจริงนี้ได้จริงๆเลย หรือก็อาจจะเป็นความไม่เข้าใจด้วยการไม่อยากจะยอมรับ ก็จึงได้นำไปสู่ความอยากได้ ความอยากมี อยากที่จะเป็น และก็จึงทำให้ไปคาดหวังในสิ่งต่างๆนานา สุดท้ายแล้วก็จึงได้หลงเหลือไว้เพียงแต่ความทุกข์ เหลือไว้แต่เพียงความเสียใจ ที่เราไม่อาจจะยอมรับความจริงได้ เราก็จะต้องทำความเข้าใจกันจริงๆสักทีครับ ว่าโลกใบนี้จริงๆแล้ว มันก็เต็มไปด้วยปัญหามากมายหลายประการด้วยกันครับ คนเรานี้ก็เลยเต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์นี้มันก็มีหลายแบบ หลายชั้น หลายตอน ทำให้ซับซ้อนไปทั้งทุกข์ทางกายและทางใจ ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ แต่ก็เชื่อว่าคนเราโดยส่วนใหญ่นั้นก็มักจะเป็นทุกข์ทางใจกันเสียมากกว่า ซึ่งทุกข์ทางใจของคนโดยมากนั้นก็คือความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งก็ล้วนเป็นไปด้วยเรื่องของความรัก ความโลภ ความโกรธ และความหลง ที่ก็มีแต่ทำให้เราเป็นทุกข์ หากว่าเราไม่มีความเข้าใจจริงๆ โดยธรรมดาของคนเรานี้ เมื่อยึดสิ่งไหนก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น และถ้าหากว่าเรายืนยันที่จะไม่ยึดมันสักอย่าง มันก็จะไม่เป็นทุกข์ครับ ซึ่งหนทางหนึ่งที่จะขจัดความทุกข์เหล่านี้ไปได้นั้น ก็เป็นคำที่เราท่านทั้งหลายนี้ก็คุ้นชินกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือการปล่อยวางนั่นเองครับ การปล่อยวางที่ว่านี้ ปล่อยก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุแห่งปัจจัย ก็เพราะยิ่งปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทุกข์ลงมากเท่านั้น แต่ทว่าที่สำคัญการปล่อยวางนี้ก็จะต้องเป็นการปล่อยวางที่ประกอบไปด้วยปัญญา ก็หากว่าเราได้ปล่อยวางโดยไม่มีปัญญา มันก็เป็นแค่การอดทน เป็นการอดกลั้น ซึ่งความอดทนอดกลั้นที่ไม่ได้เกิดจากการอยากที่จะปล่อยวางอย่างแท้จริงนั้น มันก็อาจจะมีลิมิตของมัน ก็อาจจะสิ้นสุดลงเมื่อได้ถึงเวลาหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นการปล่อยวางด้วยเพราะว่าเรามีปัญญาแล้ว เราก็จะเห็นจะเข้าใจความเป็นจริงของสิ่งที่มันเกิดขึ้น ใจของเรานั้นก็จะสามารถคลายความยึดมั่น ก็เกิดเป็นการยอมรับและปล่อยวางได้ในที่สุดครับ ก็อยากที่จะขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนำมาท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณากันดูครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านก็ได้เดินผ่านกุฏิของพระรูปหนึ่ง และหลวงพ่อชาท่านก็ได้สังเกตเห็นว่า หลังคาของกุฏิหลังนี้ก็ได้แหว่งไปครึ่งหนึ่ง ก็เพราะได้ถูกพายุฝนได้พัดกระหน่ำ แต่ทว่าพระที่จำวัดอยู่ในกุฏิหลังนั้น พระรูปนั้น ก็กลับไม่ได้มีความกระตือรือร้น ไม่ได้ขวนขวายอยากที่จะซ่อมหลังคากุฏิของท่านเลยแม้แต่น้อย ก็ยังคงปล่อยให้ฝนรั่วลงอยู่อย่างนั้น หลวงพ่อชาท่านก็จึงได้ถามเหตุผลกับพระรูปนั้น แต่ทว่าคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ ผมกำลังฝึกการไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ครับ เมื่อหลวงพ่อชาท่านได้ฟังเช่นนั้น ท่านก็จึงได้กล่าวเชิงตำหนิไป ว่านี่ก็ทำโดยไม่ใช้หัวสมอง แทบไม่ต่างจากการวางเฉยของควายเลย และที่หลวงพ่อชาท่านได้กล่าวเช่นนั้น ก็เป็นการให้โอวาทในลักษณะที่ว่า หากว่าจะปล่อยวางนั้น ก็จงปล่อยวางด้วยปัญญา ไม่ใช่การละเลยหนีปัญหาด้วยการอ้างว่าปล่อยวางครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำออกไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีกับท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ